สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบมื้อนี้พบกับช่องบ่าวน้อย channel เนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา กินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ผักผักกับก็มีหอมเปรย์พี่น้องผักหอมเปรย์บ้านเราเอิ้นผักหอมเปรย์ แล้วก็มีแตงกวาน้อยแล้วก็มีมะเขือ บรรยากาศ ตอนเย็นๆพี่น้อง หลังเลิกงาน มาเด้อพี่น้องมามากินนำกัน แซ่บๆนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่ง บ่าวน้อยตำเอง มาพี่น้องมา อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อากาศก็สิเย็นๆจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ฝนตก ฝนตกหากระเช้า อากาศเย็นๆหลังเลิกงานพี่น้อง มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน มากินนำกัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปใหม่พี่น้อง เป็นคลิปแรกๆเลยทางช่องของ บ่าวน้อยพาแซ่บ channel ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่มีประสบการณ์ในการเฮ็ดคลิป ถ้าว่า ถูกใจก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทางช่องบ่าวน้อย channel เฮ็ดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของ บ่าวน้อย channel พี่น้อง ตำบักหุ่ง เพื่อส้มตำนั่นล่ะ เผ็ดๆนัวๆจักหน่อย บรรยากาศหลังเลิกงาน เย็นๆ แกงง่วงพี่น้องมัน แกงง่วงแกงง่วง มะเขือสดๆอ่อนๆพี่น้องอ๋อแซ่บครับอืมเผ็ดกำลังได้ที่เลยพี่น้องโอ้เผ็ดแซ่บพี่น้องกำลังได้ที่เลยอืมผักหอมเปรย์ยาวๆงามๆใหญ่ๆไปใหญ่ๆพี่น้องอืมม่วนเลยอืมคำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆอืมอืมนัวครับพี่น้องนัวครับอืมอืมแซ่บครับพี่น้องอ๋อ ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องว่า คลิปนี้เป็นคลิปใหม่แล้วก็เป็นคลิปแรกเนาะของบ่าวน้อยเลยที่ว่าได้มาเห็นคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่า มักหรือบ่มักบ่าวน้อย จังใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าบ่มักหรือว่ามัก ถ้าว่ามักหรือว่าถูกใจก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจให้ทางบ่าวน้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไป ในมื้อหน้า เพื่อจะบ่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของบ่าวน้อย channel เนาะพี่น้อง อีกจะมีคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ในมื้อต่อๆไป แซ่บหลายพี่น้อง นัวๆยามเย็นๆพี่น้อง เวลา ตอนนี้ เวลาประมาณแปดโมงนะแปดโมงกลางคืนพี่น้องแปดโมงแลง บ่าวน้อยกับ หลังเลิกเวียกเลิกงานมาบ่าวน้อยกับรู้สึก หิวข้าวนะก็เลย จัดชัก ตำบักหุ่ง เผ็ดๆนัวๆพี่น้องแซ่บขนาดนี้ แซ่บหลายพี่น้อง ใบ ใบหอมเปรย์พี่น้องใบหอมเปรย์ บ้านเฮาเอิ้นใบหอมเปรย์พี่น้อง อยู่ฝั่งไทยก็เอิ้นหอมใบเลื่อย มากินกับตำบักหุ่ง แซ่บพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง เผ็ดๆนัวๆพอดีงาม รสชาติยามเดึกๆยามอากาศก็เย็นๆจักหน่อยพี่น้องหลังเลิกงานฝนก็ตกมื้อนี้ ฝนก็ตกแห้ง อืม เผ็ดพี่น้องเผ็ดครับ ทั้งเผ็ดทั้งนัวพี่น้อง สดน้ำมันจะบาด นัวครับพี่น้อง โอ้ย เผ็ดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ทางบ่าวน้อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าว่าถึกใจก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวน้อย เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้มารับรับเบิ่งรับชมนำกันเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางบ่าวน้อย channel